สวัสดีครับพี่ลูกค้าทุกท่านนะครับผมบุ๊กร้านยางเจริญรุ่งเรืองงามวงศ์วานและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับวันนี้เรามาพบกับ Mitsubishi TRITON นะครับเข้ารับบริการตั้งศูนย์ล้อนะครับด้วยเครื่อง Hunter นะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับคันนี้มีอาการหน้าไวนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานตรวจสอบเรื่องมุมต่างๆนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวให้ทีมงานจัดการดูแลเรื่องการตั้งศูนย์ให้นะครับ นี้เปลี่ยนล้อขอบ สิบแปด มานะครับเป็นขนาดยาง สองสี่ห้าสี่ ห้าสิบแปด บรรทุกไม่หนักมากนะครับยังไงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ช่างแม็กดูแลเรื่องของการ กะเผื่อระยะนะครับแล้วก็คำนวณสูตรให้นะครับผมอันนี้สำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่ต้องการเข้ารับบริการตั้งศูนย์ล้อนะครับที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์เปิดนะครับผมให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันหกโมงเย็นนะครับ อ่าเปิดนะครับผมก็นัดหมายเข้ารับบริการที่ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ทางทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ